Again, I see it again. We're bringing this back to life.
อืม
ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในช่องโปเต้กอตตานะ ก็ วันนี้ผมจะมา เล่น map ไม่ไม่ใช่เล่น <laughs> ไม่ได้เล่น Roblox เล่นเกมใน Steam นะคนเกมที่ชื่อว่า Muck โอเคก็เป็นเกมที่แบบ มันเป็นเกมฟรีไงผมไปเจออยู่มันแบบน่าเล่นดีภาพดินน้ำมันสุดกราว ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยก็เกมนี้เป็นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งจะเห็นนะ
หนุกฟรี
ก็เดี๋ยวผมเลือกเป็น difficulty เลือกเป็น normal กันระดับ เพราะว่าผมยังอ่อนแออยู่ยังกากอยู่
ไม่ เกมเมอร์ไง
เอาจริงๆนะ
เกมเมอร์ไง
พูดเองนะ ไม่เอาดีกว่า
เราเกมเมอร์ไงต้องเลือกเกมเมอร์ไง
ก็เกมนี้เป็นแนวชีวิตรอดนะ เห็นไหมทุกคนเปิดมาภาพสวยเลย นี่ เกมนี้มันไม่ มันจะไม่ save นะทุกคนบ้าน เอ้ยพี่
ป่วยนะ
พี่น้องผมเจอบ้านวะ
ภาพสวยนะ
ฮะ
อะไรบอกว่าเกมอะไรภาพสวยแล้วไม่จะสวย
ภาพดินน้ำมันที่ผมชอบไง พี่น้องเจอกล่องพี่น้องเจอกล่องสองกล่องเลย
สมจริงไงแต่ว่าตีพีนี้นะ
พี่น้องเจอกล่องสองกล่องแต่เข้าไม่ได้
อ่ะ
พี่น้องเข้าบ้านนี้ไม่ได้
อ่ะ
ทุบ ทุบ ผมเจอกล่องสองกล่องแต่เข้าบ้านไม่ได้อะ
ถ้าเจอ เห็ด
พี่นอนทำยังไงดีพี่นอน ผมเข้าบ้านไม่ได้แต่เจอกล่อง แล้วก็มี
เก็บ
ไม่มีอะไรเลย ดูต้นไม้ก่อน นี่ ก็เกมนี้เล่นง่ายมากเลยทุกคนไม่ได้ยาก แต่ว่าเวลาผ่านไปไวมาก
ไป
อืม อืม ตัดไม้ไปชิวๆนี่เก็บไม้ หาเสบียงด้วย เอ้ยเจอ เอ้ยพี่เจออะไรอะเฟอร์เฟอร์แนนซ์เหรอ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไรเป็นเตาเผาอะมันมีให้อะผมเจออยู่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่าตัวนี้ได้ของดีแน่ๆเลย นี่มาช่วยหน่อย
ทองนะไอ้สีทองอันนี้โหดมันโคตรแรงอ่ะตัวเนี้ย
ผมจะทำยังไงอะ
ค่อยๆตีค่อยๆตีแล้วก็ลากออกก็ได้ถ้าไม่ไหวจริงอะ วิ่งวนอ่ะตัวเนี้ยวิธีการสู้ เนี่ยเห็นปะ
ถ้าวิ่งไม่ได้ก็เดินเฉยๆได้ปะ
เดินได้เฉยก็รอดแล้ว
อ๋อวนๆเหรอ
เนี่ยตายเนี่ย อู้ตัวหนึ่งเนี่ยของเยอะมากเลยโปเต้
ตีหน่อยพี่นอนไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยวนเงี้ย เห็นปะตีไม่โดนเลย จากซ้ายขวาก็ได้ อ่าอ๋อโอ้โหไกลมาก
เจอตัวไฟอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้กำลังวิ่งกลับไป รอแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวพูดเองนะ
ใช่แป๊บเดียว
ปุ๊บ โป๊ะ
แป๊บเดียวแต่ละปีนะ
ปุ๊บ
ผมจะได้กด mark ไปดิ อ๋อเห็นแล้ว เว้ยทำไมไกลจังวะ
เดินยังพี่นอน
ไปถึงแล้วพี่เห็น monster แล้ว พี่เดินไปกินอาหารไปด้วยเนี่ย แต่บอนตี้นี่ monster มันโหดอยู่ตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เพิ่มเลือดเลยครับ เจอแบบนี้เนี่ย ไอ้บอนตี้แค่หนีก่อน ไปคาบของมาเดี๋ยว
มันจะตามเรามาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
ก็วิ่งหนีไง
วิ่งหนีทั้งเกมนะ
<laughs> ใช่ใช่
ไป
เป็นหนึ่งพี่ไปครับดาบมาก่อน
แต่ตัวนี้วิ่งช้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ตอนนั้นวิ่งช้ามากแค่วิ่งติ๊กแซกอะก็หนีรอดแล้ว เร็วครับดาบครับดาบใส่คอ
ครับได้หรอมั้งพี่นอน
เป็นหนึ่งก็ไปขุดไม้เพิ่มก่อน
ผมมีไม้เต็มแล้วไหม
ไม่ไม้ขาวไม้ขาว
มันตามมาแล้วพี่นอน
เป็นหนึ่งรอเล็กเผาก่อน ไม่เห็นมาเลย
น่ะ
<laughs> เดี๋ยวกูเจอแล้ว ไอ้มันตีโต๊ะครับไอ้เด็กชั่ว พวกไดโนเสาร์นี่ไข่ไม่มี เจอดาบนี่ นี่แรงมากแรงมาก
เฮ้ยพี่นอนมีตัวหินมา
ไอ้ตัวหินตัวหินโหดตัวหินโหดระวัง
รู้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  โอ้แล้วมันคือ
แค่พวกมึงตีกูไม่โดนไรประโยชน์แล้ว
คือคือตอนเนี้ย มีคือตอนเนี้ยมีตัวที่ปาได้สองมาสองฝั่งอุ้ย โหแรงจัดเลย นี่ไอ้ไดโนเสาร์มันก็เหลี่ยมเติร์ด
อืมอืมดาบฟันเร็วดาบฟันเร็วอืมอืมอืม
โอเคทุกคนก็ตอนนี้เป็นจุดที่เราจะเหมือนจะไม่รอด แต่ไม่รู้เหมือนกันจะรอดหรือเปล่า โอ้อ๋อเตาเผาอ๋อ โอ้ยพี่น้องจะตายวะ
อืมอืม
ลาก่อย
อืมอืมโอ้
ลาก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อน
แรงเกินไป
รับเลือดรับเลือดมา
นี่จุกเก็บของจุกเก็บของนี่จุกคิง จุกออฟก็อต จะเช้าแล้ว เคยทุกคนจะโอเคเช้าแล้วโอ้โห เกือบไม่รอด หรือเปล่า หรือเปล่าอืม
ไม่แต่ก็ดีก็หนีง่ายอยู่มาเดินช้ามาก
อืม อืม
แล้วมันมันตีหัก
ตายตายแน่เลยวิ่งแล้วทุกคนวิ่ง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 เราไม่รอดแน่
ยืนบวกยืนบวก ดาบโหด
นี่นี่ลาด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 
ดาบตัวโหด ยืนบวก ไอ้วันเต้พี่มีตังค์สองร้อยอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
แต่เก็บไปหมดเลยแหละ <laughs> ตังค์สองร้อยเก้าสิบ
เราไม่ไปหลุมศพนั้นแล้วเหรอ เราทิ้งหลุมศพนั้นเลยเหรอพี่
ไม่ได้นะเออว่ะใช่ใช่ใช่ ลุงสนตัวนั้น
หูเกือบตายทุกคนคือแบบผมเกือบตายเมื่อกี้เกือบไม่รอด ขอบัฟได้ไหมพี่
โอเต้หลุมศพอยู่อย่างไกล
ผมขอบัฟนะ ขอบัฟหน่อย
อุ้ยดาบไม่อะไรวะเนี่ย ตัว falling below สามสิบอ๋อ เลือดต่ำกว่าสามสิบมันจะโหดขึ้นเนี่ย
โอเคทุกคนก็เกมนี้ ถ้าคือเราต้องหาอาหารแล้วคือเราต้องทำแยกประเภททุกคนเห็ดทอง คือเราแยกประเภทก็คือต้องมีคนถ้าเล่นสี่คนนะต้องไปขุด ขุดแร่คนนึงตัดไม้ อีกคนนึงอีกคนนึงไปฟาร์มของฟาร์มของพวกตอนคืนนะเอาไว้รับมือได้เพราะเพราะเมื่อกี้ผมก็ตายมาอยู่
โปเต้โปเต้
อะไรอ่ะพี่หยอน
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไกลพอตัว เก็บเห็ดอยู่เจอที่ฟาร์มเห็ดโคตรเยอะเลยอ๋อรู้ว่าเห็ดที่ไหนแล้วดอกไม้นี่หว่า เห็ดไอตอนนี้มีแอปเปิลอยู่สิบเก้าอัน
เยอะจัง
ฟาร์ม
โปเต้กด E นะ ไม่กด E ไม่ผิดกดกดเมาส์กลาง
กดแล้วกดแล้ว
เนี่ยว่าโอ้ไกลมาก
พี่นอนอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่นอนมาหาผมหน่อย
เออโปเต้ พี่ได้ของโคตรโกงเลย
ของอะไรอ่ะ
ถ้าสมมติฆ่าได้แล้วจะบอกแม็กเอพี
โอ้โหโคตรขี้โกง
พี่ฟาร์มวัวดีรออะไรอ่ะ เฮ้ยถึงถึงจะบวกหนึ่งแต่วัวมันเยอะไง
พี่นอนอยู่ไหนนะพี่นอนมาหาหน่อย
ได้ได้พี่กำลังไป
เคยทุกคนก็ตอนนี้ผมได้หลงทางละ ผมมาให้ใหม่แล้วกันผมเปลี่ยนที่
แวะข้าววัวกันบอกแม็กเคที
นี่มันอยู่ทางไหนเนี่ย
สังเวยให้ฉันซะวัว
นี่มันอยู่ทางไหน
อยู่อ่ะ
มาให้หน่อย
นี่นี่ ไอ้กดไม่ติดวะ เนี่ยเต็มเลย
โอ้โห โคตรไกล
พี่มีแบบเดียวถึงแล้ว
เจอร่องรอยแล้วพี่นอนมีเหรียญไหมเปิดกล่องให้หน่อย
ได้ได้ได้ หากล่อง กล่องธรรมดาก่อน กล่องนี้มันแพง
กล่องธรรมดามีโอกาสได้เยอะกว่าหรือว่าอะไร
กล่องธรรมดาเราจะเปิดได้เยอะไง
อ๋อ
นะข้างหน้ามีกล่องธรรมดาเพียบเลย
ใครทุกคนก็ตอนนี้ได้มืดแล้วนะเริ่มเข้าสู่อันตรายแต่ตอนนี้ไม่มีดาบเลย อะไรอ่ะ มันคืออะไรพี่นอน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยบวกเกาะ วิดีโอผมมีเกาะเฉยเลยพี่
ใช่ใช่อันนั้นเป็นที่บอกเกาะ
ผมมีดัมเบลสองอันแล้วนะพี่
ดัมเบลเยอะจะทำให้ตีแรงพี่มีสี่
ใช้หินตีได้ป่ะหรือว่าโอ้โห
อุ้ย ล็อกอามาดิโน โอ้โหก้อนหินเป็นล้านเลยโปเต้
พี่ออนระวังนะ
แต่ว่ายิ่งไม่นานมันยิ่งบอกสปอนมอนแน่เลย
เหมือน damage ไม่เพิ่มเลย
เพิ่มอยู่เพิ่มแต่เพิ่มไม่เยอะ โอ้โหเลือดเพิ่มเลือดที่เพิ่มเป็นเป็นข้อเลย
มาทุกคนผมจะตายแล้วผมต้องกินแอปเปิลไปหลบไป
ความ ความเลือดขอความเลือดหน่อย
แอปเปิลหลบแอปเปิลหลบสวย โอ้ energy ด้วย energy แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลโอ้โหเห็ดนี่หว่าลืมไปโอ้โหทุกคนมันไล่ผมโคตรเยอะผมต้องรีบกินกินจุ๊บก๊อบก๊อตจุ๊บก๊อต โอเคได้เวลาสวน
โอ้เยอะชอบความเลือดชอบมาก อืมอืม ตียับตียับ
เรียบร้อย อืมสวย เอ้ยเดย์ห้าแล้ว
อืมโอ้โห อาวัวด้วยเอาเอาเลือด เอาเลือดเก็บมา
โห โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาทุกคนก็ ก็ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ ไปดูหรือไม่มาขอผมก็ได้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปละกันลิงก์เกมเกมชื่อว่า Muck นะเป็นเกมใน Steam Muck โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะทุกคน โอเคบุย